Kick Off ต่อยอดและขยายผลการน้อมนำ แนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารทุกท่านครับ
ชีวิตบ้านปงตาหมู่ที่ห้า ตำบลบือมังอำเภอรามัน ซึ่งเป็นพื้นที่ในการขับเคลื่อนกิจกรรมในหมู่บ้านปงตา สามารถเป็นต้นแบบคลังอาหาร หมู่บ้านรวมถึง
ผมขออนุญาตที่จะนำเรียนและก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับดูสภาพพื้นที่ที่เราจะขับเคลื่อนในพื้นที่ตำบลบือบังหรือว่าบ้านปงตาของ
ครับผมลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญโรงเรียนบ้านบือมังครับตัวแทนตัวแทนโรงเรียนบ้านบือมังครับต้องปลูกผักที่โรงเรียนด้วยนะครับ อ่าไปไปอยู่ที่ร่มได้เลยไม่ต้องร้องแล้วครับ <laughs> ท่านตัวอิหม่ามด้วยนะครับ แล้วก็นะครับทางมูลนิธิสารใจไทย ต่อไป ไม้ เอ่อ กระจายการปลูกฝั่งนี้ด้วยก็ได้ครับ ฝั่งนี้ด้วยก็ได้ครับ อ่า ถ่ายรูปก็ได้เลยนะครับ ครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ทุกภาคส่วนครับร่วมกันนะครับ สัญลักษณ์ในการปลูกผักในครั้งนี้นะครับ ขอเชิญหัวหน้าส่วนทางนี้ด้วยนะครับ นะครับ ทางนี้นะครับเป็นเป็นในส่วนของวันดี นะครับผู้นำทำต่อนะครับปลูก อ่าน้องๆจากทุกโรงเรียนนะครับ ก็แยกย้ายกันปลูกเลยนะครับ วันนี้นะครับทุกคนร่วมกันปลูกนะครับสับปะรดพันแก้วและมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ
ในปลาในนี้จะมีประมาณสี่ สี่ประเภทนะครับมีปลานิล นะครับ น้ำท่วมที่ ประมาณสิบปลา
ต่อกิโล
วันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ที่ผ่านมา
อ๋อที่ผ่านมานะครับ
บริษัทมี
ตัดละสิบบาท
มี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 ครับ
ให้ตัดได้เต็มที่
อันนี้อะไรอ่ะ
เปียกดูด้วยเป็นเวลาโครงการของบริษัทที่เขาเขามอบทุกอำเภอ เอา
หัวอะไรเนี่ยหัวอะไรเนี่ย
หัวไผ่ไหม
เชื้อ
ไม่ไม่นู่น
ไม่ไม่อันนี้ไพลครับ
ไพลหัวไผ่
ไพลครับไม่ใช่ไพล มากครับประมาณสี่ห้ากิโลให้กินเหลืออยู่แล้วนะครับมีการแบ่งปันให้กับสมาชิกคนในพื้นที่
ราดน้ำอย่างเดียว
โดยเรามีนายณัฐศาสตร์ละเจนะครับป่าศูนย์เรียนรู้นะครับเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดลนะครับบ้านเกาะตำบลโกตาบารูครับขอเชิญทุกท่านด้วยครับ
เบื้องหลัง
ท่านท่านรองผู้ว่า
พัฒนาชุมชนอำเภอรามัน วันนี้ก็จะได้มาสาธิต การทำปุ๋ยหมัก เดี๋ยวภาษีไม่ไปทำมั้ง ร้านจำหน่าย ต้นไม้โดยทั่วไปนะครับ เราต้องผ่านการหมักก่อน อย่างน้อย สี่วัน เพื่อ เพื่อที่จะให้ อาขี้วัวนี้เย็น ด้วยขี้วัวนี้เขาจะ ร้อน ถ้าเราพาไปใส่ต้นไม้เลยต้นไม้จะแห้ง เพราะเขาจะดูหนึ่งครับ ร้อยเนี่ยราคามันจะถูก ดีดีกว่าไปซื้อปุ๋ยเคมีกิโลหนึ่งก็ เท่าไหร่แล้วสามสี่สิบบาทแล้วต่อกิโลอันนี้จะถุงยี่สิบบาทสามสิบบาทเขาก็ทำอย่างนี้ครับ มันไม่จำเป็นจะต้องตายตัวอย่างนี้ จะเป็น
แต่อะไรที่ต้องเป็นหลักที่ต้องมี
ที่ต้องมีเป็นหลักจริงๆก็คือขี้วัว มูลมูลสัตว์ แล้วก็ รำ
ได้ยังคะ พอดี
ได้แล้ว
อ๋อ นี่อันนี้คือหมักได้เลย
นี่นี่นี่ นี่ถ้าโดนถ้าโดนน้ำมันมันมันจะเป็นอย่างนี้ ขี้วัวพอโดนน้ำ นี่ที่เป็นที่เป็นก้อนๆอย่างนี้ นั่นแหละที่ผมบอกว่า